งวดว่างหันเอาหกศูนย์เก้า
อีแม่ถือกหลายบ่
แมน
เอ้ยอีแม่บ่ถือกแม่จื้อจากแต่ลอตเตอรี่มันบ่ถือก
เก้าสูเออ
โอ้ยนี่แต่งโตมาเต็มสุด
เออไม่ซื้อลอตเตอรี่ มื้อนี้เต็มชุดออกฮอดเต็มสามตัวเลยมื้อเนี่ย
โตไหนล่ะแม่
เออพี่น้อง
ลา วันที่บ่ บาย
ไปลาวไปไทยเด้อค่ะ
หรือไทยตามหอนเยีย หลวงพี่บ่ยินดีมา ลักหนีจากน้อง
เออ ใดตัวให้สามตัวตัวใดประกาศทีเนี้ย
ปูให้สามตัว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอ้ยเนี่ยเราให้ฮอดสามตัว
แล้วให้สามตัวเลย
ว่าจังไหน
เราให้หกศูนย์เก้าเสยเด้ติดอยู่นี่งวดว่าหัน
จะได้เพิ่นก็ให้มันบ่
เบิ่งทูบอ่ะ
แม่มาล่ำ
บัดนี้เราใจเบิดเพราะว่าสุดกระเต็งเต็มเบิดแล้ว
เออเต็มยศบัดนี้เราจะให้เบิด
เออตะกี้บ่ได้เต็ม
ยายเราสิมาร้องเพลงลำ
โอ้งวดก่อนนี่แม่มาล่ำถวายปู่
เออ จ้า
มาจุดธูป
จ้า
เลขธูปตัวใดก็จ้า
ตะกี้อันงวดว่าหันเอาหกศูนย์เก้า
อีแม่ถือกหลายบ่
แมน
เอ้ยอีแม่บ่ถือกแม่จื้อจากแต่ลอตเตอรี่มันบ่ถือก
เก้าสูเออ
โอ้ยรุ่นรางวัลที่หนึ่งมันมันพลาดสามตัวนา
เออ มันมันกันมันชื่อเลขอันกินก็สิได้อยู่
เมื่อนี่แต่งโตมาเต็มสุด
ไม่ซื้อลอตเตอรี่ มื้อนี้เต็มชุดออกฮอดเต็มสามตัวเลยมื้อเนี่ย
โตไหนล่ะแม่
<laughs>
<laughs> โตไหนล่ะอีแม่
ตัวใดตัวใด
เอ้ ยเนาะหกห้าอ้นห้าหกสาม
ตัวใด
เออ
โตไหนก็โตไหนก็
ก็ตัวใดก็
ห้าหกสามเลขทูบห้าหกสามเนี่ยนี่นี่ล่ะแม่ก็ได้ตัวนี้ล่ะอันไปซื้อบ่บ่ถือบ่กลับให้เรา
อื
เลขถูกหมดก่อน
เอองวด
ม
ศูนย์เก้า
เลขทูบเมื่อก้อนแบบนี้ล่ะแม่เบิ่งเลขทูบตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
เว้า
วันนี้
งวด
ดังๆ
จะเอาให้
ก้อน
มาดู
ได้ปะ
ตัวใดก็
เลขทูบ หกก้นห้าหกสามเออเตียงตัวเตรียมยศออกเต็มยศ
แมน
ห้า ห้า
ห้าหกสาม
งวด
ห้า
ห้าหกสาม
ใช่
จ้าห้าหกสามลูก
โอเค
ห้าหกสาม
ฟังชัดแล้วบอพี่น้อง
เออ
งวดก่อนแต่งโตมาเต็มยศเพิ่นให้บ่ซื้อ
เออเตียงตัวว่าเต็มยศ
เออ
เออมันเลยขาดไปครึ่ง ขาดไปตัวนึง
งวดนี้เต็มไปงวดนี้เต็มไป
วันนี้เต็มยศแล้วสิมาล้ำมาลองแล้ว
เต็มยศแล้วมันมันจะออก หกนี่แหละมันจะออกห้าหกหกสามห้าหกสามเต็มยศแล้วหกสาม
แมน
ตั้งได้สามโตก็บ่พลาดงวดนี่
เออห้าหกสาม จ้ามาพาเลยเต็มเต็มสามตัวแท้
ออกสามตัวเลยคิดว่าออกแค่
<laughs> นะปูเนาะเต็มสามตัวเล
คนป่ามาให้แม่เอออีแม่ฟันดีนะ
ย
งวดหน้าก็สิมาล่ำให้อีกว่าแม่
เออค่ะสาธุไว้มาอีกแล้วคันถือเลขบัดเนี่ยคันยับปูให้ออกมาล้ำให้
ล้ำอีกคือเรา
ยับปูทุกงวดเลย
แมน
เออ
สาธุพี่น้อง
โอ้สาธุสาธุเด้
บัดนี้เราสิล้ำเด้อฟังเราล้ำบัดนี้เอาล้ำยาวยาวก่อนนั่นก่อน
อค่ะโชคลาภ เอา
ก่อน
ห้าหกสามเด้อพี่น้องเด้อ
มวนวนที่แล้วล้ำมือนั่นน่ะ เอาไม้มาไม้มา
เนี่ย
รถคันใดมาออกคันนั้น
รถคันไหนมาหาปูออกข้างนั้นเด้อ
ที่มันสากาพ
อืม
มาเบิ่งรถนี่นี่นี่แม่ดำนี้ฝาเลขน้ำมันต์กับตัวนี้เด้อพี่น้อง
ใบไม้อ่อนจากกิ่งเอีย
แม่นหมดเลย
แม่นเบิร์ดเลขทูบกับตัวนี้
ว่าลมเที่ยวพัดบุญอ่อนอ่อนลอ
เลขทูบสามตัวเลย เอา สิบังเอิญอุบาทอุเบียแท้
ใจ
โอ้ยบ่บังเอิญแล้วเพิ่นสิให้
มันเป็นเรื่องบังเอิญบ่
มาไหลวอ
เนาะ
เพิ่นสิให้คักแท้มันเหลือเสียวได้หยัง
มาพอ อีกา
โอ้
ยรถมาหาไปแบบนี้ เลขตัวเดียวกันเลย โอ้ย เอฟซี ที่คนลูกบอเอฟซี
ถือใจคักแล้วมันบ่แม่น้ำนี่
แสดงว่าปูให้ออกตัวนี้บ่แม่นำนี่
เพิ่นว่าให้ออกตัวนี้เพิ่นมาตัวนี้เลย
ฮะ
เพิ่นให้ออกตัวนี้แล้วโดนจิตโดนใจเนี่ยสามตัว
ตัวไหน
โอ้ยสามตัว เนี่ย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 แมน
ตัวนี้บ่
ทั้งสองตัวล่างทั้งสามตัวตัวหัน
ล้างไทยทั้ง สามตัวเลยสองตัวล่างสามตัวบน
เพราะว่าแม่น้ำนี่ว่านางตัวใดก่อน
หาล่างเก้าหกหกเก้า
แม่นบ่บัดนี้
แมน อันนี้ก็สามตัวเลขทูบหกสามห้าห้าสามหก
เป๊ะบ่
เป้เบิด
โอ้คนลูกบ่แม่นั้นบู๊คนเล่าลูกพุ่นน่ะ
โอ้ ขนลุกเลยว่านะ
โอ้ย
ตัวเลขนะคะหกสามห้าห้าสามหก
ขนลุกเลย มันก็ตรงค่ะโคตร
อู้
จาดอ่างบาทเท้าละปัง เขาสั่งมันดาตั้งแต่เขาคอเกียง เป็นน้ำผลปลาหายบักน้ำสีวานมือเก้ากังนานแม่ห่วงไปบ่แบ่งปาน ตั้งแต่น้อในการลูกน้อในท้อง ที่ดาถือกับพระว่าปะของตนต้นเมื่อยมาขอกินมาเกียง แม่เอ้ยบอกว่าบ่มี เหตุว่าเป็นจังสี่ข้างก้อนต่อหลังตัดอะไรไม่ตี ได้ สร้างมาเวน แม่คิดเห็น แต่เขา เกียอยากอายคนเขาสิสา
ปูถือใจคักเลยปูอ่ะปูมาฟังอ่ะ
แม่ขอขาดว่า ตาม บาเท้า อย่าสุวรรณเอ้ยแม่ แม่จ๋าเอากวนลีลาวดีตีแม่มากะ
จ้าลีลาวดี
ค่ะเมื่อนานกลีลาวดีเนาะหลวงปู่ให้เรามาค่ะเล่าให้เลขออกอีกเนาะค่ะเนาะ
เออให้ออกค่ะออกค่ะอันนี้เลขถูกแล้วค่ะเด้อพี่น้อง
ลา วัดเอบอ ใบ
ไปลาวไปไทยเด้อค่ะเด้อลาวก็ได้เด้อ
หรือไทยตามหอนเยีย หลวงพี่บ่ยินดีมา ลักหนีจากน้องไปแล้วบ่สั่งลา น้อลาย แล่นไปทางเมื่อพระเล็กพระน้อย เออ เท่าทั่ว ทางอาลาม
เสียงดีหลายปูถือใจค่ะปูอ่ะ
กะบ่มีไผ
โอ้ยแตกสามตัวเลยเด้อปูเอ้ยก่อนสิไปไทยกับไปลาวก่อนนะปูนี่เด้อ
ห้องห้อยพอดี ล ยไปดูกุฏิอายยามได้เอ้ยกะแปนเป่า
อุ้ยหอนไงเราพี่น้องเอ้ยกูด่ะ
ลาวัดนี้ได้นั่งเศร้า
แม่ ลีลาวดีเสาคักพี่น้องเอ้
เงา บ่สวงเบ
ยกูด่ะ ลีลาวดีอย่าเสาคัก
ย เลยไปดูสากวางบอนเงาสนต้นโซ บันนางว่าตัวอายหลายข้างแนบกาย
เลขถูกไปแล้วนะคะเด้อแล้วก่อนค่อยไปไทยนะคะ
เดี๋ยวนี้เทวา ได้ เออ ชายไปบวชเป็นสงฆ์ หลวง พี่จะตกลง มาลักหนีไป ลี
เสียงเราไปนะ เสียงพูดถือใจ
บ่ป่านี้นา น้อง ลาวัดเย็นอาวรวน อ่อนซ้อนแนบพี่น้อง จะมาแล้วสร้างบ่เห็น เออ เหลือใจ เด้
เสียงยางดีเลยป่ะ
เอามากายไหลหลีอย่างเงี้ยจับเพลงเนี่ยบัดเนี่ย
เพลงจริงได้ป่ะ
พี่น้องคน
ลำได้หาเลียงเด
แล้วได้ชุบแบบแล้วได้ชุบแบ้บเด้อ
อ วงใหญ่อยู่น้องลาน่ะคณะลุงเรื่องเมือง
อ่า
ประกาศใส่ไว้
ศิลป์
เออ
แน่ปูค่ะ
ใส่กดให้สามตัวตัวใดประกาศให้แน่
ปูให้สามตัวห้าหกสามเด้อห้าหกสามเด้อ
งวดก้อนปูให้ตัวใดจ้า
ก็ค่ะตัวใดก็ค่ะ
สองตัวอีกเด้ให้ตัวใดแน่
สองตัว ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ค่ะศูนย์สาม
งวดก้อนปูให้ตัวใด
อีกอีกอีกตัวหนึ่ง
งวดก้อนปูให้หกศูนย์เก้า
งวดนี้ปูให้ตัวใด
เมื่อนี้แต่งตัวครบปูให้ ห้าหกสามโอ้
สองตัว
ย ศูนย์สามค่ะข้างล่างศูนย์สาม
อีกตัวหนึ่งเด้อีกตัวหนึ่ง
เก้าหกหกเก้ามันนั่นล่ะเออจับเด้อเก้าหกหกเก้าค่ะ